กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเฮดูดนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดสั้นๆในเกริ่นก่อนเริ่มเกมนะก็คือวันนี้ผมก็อัพ
ดวงดาวจะนำทางเราไป
อัพมาสักพักนึงแล้ว ผมจะมาเล่นบทบาทนั่นก็คือผู้ทำนายนะ ผู้ทำนาย skill แรกนะที่ผมเลือกอัพเกณฑ์ระยะการใช้งานบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือวงในการทำนายกว้างขึ้น แล้วก็ skill epic นะครับ ผมเลือกอัพเป็นเอ่อ cooldown เริ่มต้น สำหรับคำทำนายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากปกติประมาณ สิบห้า หรือ สิบหกนะประมาณนั้น เพราะว่ามันจะมีหน่วง หน่วงนิดนึง มันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากที่ผมเลยเล่นเล่นลองเล่นดูอ่ะมันเหลือประมาณ แปด วิเท่ากับว่า เร็วนะค่อนข้างเร็วนะ คือ แปด วิ แล้วก็ บวกกับ อ่า passive มันก็คือลดคำทำนายลง สาม วิ ก็คือเหลือประมาณ สาม วิแหละ จากปกติประมาณ ห้า วิ หก วิอ่ะลดลง สาม วิ ก็คือว่าเท่ากับว่า cooldown แปด วิ บวกกับอีก สาม วิก็ประมาณ สิบ เท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด วิ เราก็ทำนายเสร็จแล้วหนึ่งตัวเออก็ถือว่าไวนะ แฝงตั้งตัวครับไม่ค่อยทันนะ ผมลองดูหลายทีแล้วบางที ตะกงตะกะก็ก็แทบจะไม่ทันนะ อันนี้ก็ไม่ได้อัพนะ เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทำนายครบสามครั้งนี่ก็ก็ก็โหดละ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเกมกันเลยดีกว่าปะ
ไม่ต้องเล่นยากไอ้แฝงจะได้เล่นยากๆเออมีทั้งกิ้งก่าแล้วก็มีการเวลา ผมเปิดไฟเองนะ แล้วข้างในก็มีสีม่วงแล้วก็สีอะไรไม่รู้มองไม่ทันจำได้แต่สีม่วง เออ ผมแก้ไฟแล้วก็มากดปุ่มให้รีแสง
เอ่อเมื่อกี้ผมไปทิ้งขยะกับสีชมพูกับสีน้ำตาลมานะ สีน้ำตาล น่าจะเห็นกับสีชมพูน่าจะเห็นผมทิ้งขยะนะ เอ่อ ผมมีสแกนตัวนะ เมื่อกี้เพื่อนบอกให้โหวตสีน้ำเงินนะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จ้า
はあ？
จบเกมเพื่อนด่าแน่ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยนะเพื่อนๆที่ไม่ได้อ่านตั้งแต่เริ่มนะ คือผมได้เล่นมาหลายเกมแหละ แต่ว่า ไม่อยากให้คลิปมันนาน ผมก็เลยคัดเกมที่ว่า ได้ทำนายได้อะไรเต็มที่หน่อยก็ คัดมาเกมเดียวนะ โอเค เมื่อกี้มีอะไรนะเกแจ็คผมลองทำนายพวกที่ว่าสายเติมดูก่อนนะ ม่วงเหรอ การ์ดม่วง ผมมั่นใจว่าทองเป็นวิญญาณนะ ผม mark ทองเป็นวิญญาณ แล้วก็ม่วงก็น่าจะเป็นเกรแจ็คนะ แต่ตอนนี้เขาอย่าอย่าเพิ่งบอกเขานะ เออผมรีนะ ผมรี cooldown นะ อ่าผมรี cooldown ผมมีสแกนตัวนะ มาดูได้นะ มีสแกนตัวมาดูได้
เมื่อกี้อะผมทำ quest อยู่นะ
นึกว่าตัวเองโดนปาด
ผมทำ quest อยู่ แต่ผมไม่ได้ไปแก้ไฟนะ ผมทำ quest อยู่
จิตวิญญาณแห่งวอปาล
เออผมรู้บทไอ้ม่วงละ แต่เก็บไว้แล้วกัน
คือตอนนี้เราได้ตัวกลางสองตัวละโอเค อืม จูจูอ่ะไว้ไปแล้วเดี๋ยวเอ้ยไว้เดาอะไรวะน่ะ เสียงตาเป็นไว้แน่เลยน้อง
ก็
คือตอนนี้เราได้ตัวกลางสองตัวละ
อืม
แต่ผมตั้งใจว่าจะหาตัวแฝงก่อนนะหรือไม่ก็ให้ลดลดจำนวนคนก่อน แต่ถ้าสีม่วงเดาเมื่อไหร่เราก็ต้อง บอกให้โหวตม่วงเลยนะเพราะว่า เขาจะชนะแล้ว แต่ถ้าเขายังไม่เดาเดี๋ยวเก็บเขาไปก่อน นะ ผมว่านะถ้ากรณีแบบนี้แฝงน่าจะเป็นเด็กนะเอาจริง คือมันคูลดาวยังไม่ได้นะแต่เขารีบกดอ่ะ เอ้านั่นไง อืมไม่ผมสอบไม่ผมสอบ
ทำไมเมื่อกี้สีขาวอ่ะ สีขาวมันไม่หันเหมือนคนอื่นอ่ะ คือสีอื่นมันหันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยแต่สีขาวไม่หัน
เออสีชมพูนี่ก็ คู่อะไรอ่ะ ช่างสังเกตเหมือนกันนะ ก็น่าจะตามที่สีชมพูว่าแหละเออผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ทันได้ดู งั้นก็ลองเดาแบบสีชมพูไอ้สีขาวเป็นนั่นน่ะอะไรวะการเวลาเออลองเดาสีขาวเป็นการเวลาเดี๋ยวเราเราดูสีม่วงนะถ้าสีม่วงเดานะ ถ้าสีม่วงเดาเรา จะให้โหวตสีม่วงเลยนะ
มันมีสองแบบเลยระหว่างละอย่างแรกคือแฝงเป็นเด็ก
สี
อย่างแรกคือคือแบบ
สีทองเขารู้กว่าสีม่วงไหม
แฝงแม่งเด็กแล้วปิดเทอมไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยเล่นอะไรแปลกๆให้เราเห็นแล้วแบบสองก็คือตื่นเช้าเกิน
ว่าเป็น
แอบแม่เล่นโทรศัพท์ตื่นเช้ามาไม่ได้ทำที่อะไรนั่งเล่นมั่วซั่ว
คุยกับสีเขียวนะ
ไอ้ขาวน่าจะอันนี้แหละให้แบ็คแจ็คก็เดาไปดีนะค่าการเวลาไอ้เกแจ็คอะ
ไม่รู้อะ
โอเคเขาเดาไหม อ่าเดาเลยเกแจ็คเดาดิ เออโหวตสีม่วงโหวตสีม่วงเลยนะทุกคนโหวตสีม่วงเลยสีม่วงเป็นเกแจ็คโหวตสีม่วงเลยสีม่วงเป็นเกแจ็คนะ เพราะเขาทำผมไม่ได้ละเพราะเขาทำอะไรผมไม่ได้ละม่วงบทม่วงนะม่วงม่วงเป็น ว้า ม่วงหมดตัวเองด้วย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง วิญญาณไม่ขึ้นนั่นไงวิญญาณไม่ขึ้นด้วย แสดงว่าเกแจ็ค ไปแล้ว เดาไวมาก เอาจริงนะ ถ้าเล่นตัวแฝงผมเป็นผมเป็นแฝงผมคิดหนักเลยนะเว้ยเนี่ย เออ โอ้โหหนียากกว่าในอำเภออีกเอาจริง เออผมทำนายสีฟ้ามิ้นแล้วนะผมไม่ทำนายนะฟ้ามิ้นคนดีนะผมทำนาย epic นะเออทำไมเป็นคนดีแดงเอ้ยฟ้ามิ้นดีทำบูดีนะ ทองเป็นวิญญาณใช่ป่ะมันก็เหลือแค่สีเขียวกับสีแดงอ่ะเออ เหลือแค่เขียวกับแดง เออมันถ้าเขียวดีก็เหลือแค่แดงอ่ะเออ ถ้าเขียวดีก็เหลือแดงลองแดงก็ได้
โอ้ยสีม่วงน่าจะรู้นะว่าผมเป็นวิญญาณอะผมบอกไปแต่มันไม่ดีเอาไง ผมรู้อยู่แล้วนะว่าไอ้ม่วงมันเป็นเสียใจอะ
คือผมไม่รู้ว่าผมใช้เซนส์หรือว่าใช้อะไรก็ไม่แน่ใจนะว่า
เออดูการเดินก็รู้ละผม เน้นการดูการเดินเอา
ถึงรู้ว่าทองแต่เว็บแรกเลยว่าทองวิญญาณเนี่ย
เออไอ้ม่วงเป็นนั่นแหละแต่มันไม่เดากูไม่รู้ทำไม
คือทรงเขาแบบ ทรงมันใช่อ่ะ
เป็นคนเทาๆครับผมผมไม่ช่วยแฝงไม่ช่วยลูกเรือไม่ช่วยใครเลยกูช่วยตัวเองอย่างเดียวพอดีเป็นคนขี้เงียน
แล้วแดงหมดเลย
กูผิดตลอดตาที่แล้วไอ้สีเหลืองแม่งก็เดามั่วอย่างเงี้ยเออกูผิดตลอดเออเกิดมาก็ผิด
เอาจริงนะที่เล่นมาหลังๆเนี่ย
เอาไปแล้วนะเอาไอ้ใดไว้ผิดตลอดก็ให้มันผิดไปอีกตาหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก
แฝงแบบตึงๆอ่ะน้อยมากเพราะอะไรอ่ะคือแบบ
มันผิดตลอดก็ให้ เออก็มันบอกว่ามันผิดตลอดอะพี่ให้ผิดไปอีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมล่ะเพื่อนผิดมาตลอดแล้ว
เออเพราะว่าแบบว่า ลูกเรือมีอัปเกรดมี epic มีอะไรเงี้ยแฝงเล่นยากเอาจริง ถ้าจะให้แฝงแบบว่า กลับมาเล่นแบบว่า ง่ายขึ้นอะไรขึ้นเพราะว่าน่าจะ nerf ปุ่ม nerf อะไรสักหน่อยนะสัก สิบสองวิอะไรเงี้ยเออผมไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะไปลองอัพไอ้นั่นดูอะปุ่มแบบว่า เพิ่มความอะไรนะ
แม่งโหวตอย่างโง่ไอ้สัส
ฮะ
ลดเวลาในการประชุมมาดูว่ามันจะลดเวลาปุ่มด้วยหรือเปล่าถ้าลดเวลาปุ่มนี่โอ้โหแฝงไม่ต้องเล่นนะ
ยังย้อนมาโหวตกู
ทุกวันนี้แฝงก็เล่นยากอยู่แล้วนะคือแฝงถ้าจะถ้าจะให้ชนะนี่คือต้องแบบว่าต้องเก่งต้องแบบเป็นงานทั้งคู่อะ โอเคผมเล่นไปแปดตานะชนะไปห้าตาโดนปาดตัวแรกไป ตาหนึ่งแล้วก็ แพ้ตาหนึ่งส่วนอีกตาหนึ่งแพ้แพ้แบบแพ้แพ้รับคาบตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ตะกะหรือไงนี่แหละผมโดนตะกะหรือไงนี่แหละผมจำไม่ได้ละไม่ค่อยเออโดนตะกะกินเออใช่โดนตะกะกิน โอเคสุดท้ายก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะช่วงนี้ผมก็จะพยายามลงคลิปแบบ บ่อยๆเลยนะก็หวังว่าคนดูจะกลับมาชมมาให้กำลังใจผมนะขอบคุณครับ